กระเป๋าเป้หนังปลากระเบนสวยๆมาแล้วนะคะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำเป้เกาหลีไซส์มินิหนังปลากระเบนมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ รุ่นนี้คืออีกหนึ่งงานขายดีที่ผลิตมาทุกรอบหมดทุกรอบนะคะ และเราก็ผลิตมามากกว่า 9 ปีแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ปีหนึ่งก็ได้ไม่กี่ใบนะคะ เรายังคงผลิตให้สำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีเป้หนังปลากระเบนของแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์และพี่ๆได้ใช้ในราคาเบาๆอย่างแน่นอนค่ะ น้องเอ๋เริ่มต้นที่สีแดงวายนะคะพี่ๆงานมาใหม่แล้วมีไม่กี่ใบเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ขอขนาดด้วยค่ะ พี่ๆขาน้องเอ๋น่ะใช้ปลากระเบน 2 ตัวเลยนะ ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ขนาดกว้าง 8 นิ้วสูง 8.5 นิ้วหนา 4.5 นิ้ว โอ้โห งานหนังปลากระเบนไม่ต้องพูดถึงกระเป๋าสะพายนะคะ แค่กระเป๋าใบเล็กใบน้อยนะคะพี่ๆขากระเป๋าสตางค์ก็ฟาดไป 2-3 พันแล้ว น้องเอ๋จัดให้กระเป๋าเป้2ซิปทรงเกาหลี ราคาใบละ 1,990 บาทเท่านั้น 1,990 บาท แต่พี่ๆดูงานก่อนดูรายละเอียดก่อนอารมณ์อะไรสวยใหม่เอี่ยมเงาเว็บเลยนะคะ คือพี่ๆค่ะต้องบอกเลยนะว่ากระเบนน่ะวัตถุดิบอ่ะมันจำกัดในเรื่องของขนาดมันจะลงเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้เหมือนงานแฟชั่นอื่นๆน่ะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ น้องเอ๋น่ะรีวิวนะคะ ตลอดทุกปีทุกปีทุกปีก็รุ่นเดิมๆรุ่นเดิมๆแล้วก็ผลิตมาใหม่แล้วก็หมดตลอดเลยนะคะพี่ๆเป็นงานยอดนิยมอมตะตลอดกาลนะคะ รุ่นนี้คืออีกหนึ่งรุ่นที่ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ มี 2 ช่องใช้งานค่ะ เป็นซับในเป็นกำมะหยี่สีดำแบบนี้นะ เป้สวยนะคะพี่ๆขาสำหรับรุ่นนี้เป้สวยแล้วก็สะพายข้างสวยเราจะใช้งานแบบ ปรับสะพายข้างแบบนี้ก็ได้ สีที่ 1 สีแดงนะคะ สีที่ 2 สีน้ำตาลช็อกโกแลตอุ้ยสะพายข้างก็สวย ถ้าพี่ๆสนใจรุ่นนี้แคปภาพแล้วก็ทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย หนังปลากระเบนแท้เรารู้ไหมคะสายสะพาย2เส้นเนาะเอาไว้ให้พี่ๆใช้แบบว่าเป็นเป้ก็ได้เป็นสายสะพายก็ได้นะคะ และลำตัวนี่ลำตัวด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง หูหิ้วก้นกระเป๋า เป็นหนังวัวแท้และเป็นหนังวัวเกรด A หนังสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาดู เม็ดสวยๆเม็ดใหญ่ ๆ ดูใกล้ๆ แล้วงานละเอียดปราณีตพิถีพิถันมากๆเลยนะคะ 1,990 บาทด้านข้างขอบเย็บโค้งต่างๆ สวยมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปสีละ 2 ใบนะคะ สีละ 2 ใบพี่ๆค่ะตอนนี้สีน้ำเงินน้องเอ๋รับได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะ 1,990 นะคะ งานผลิตมาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งแฟชั่นยอดนิยมอาฮิตอมตะตลอดกาลเป้แฟชั่นเกาหลี2ซิปมินิสวยน่ารักมากเลยพี่ดูสิสะพายข้างก็สวยนะคะ ตัวนี้ทรงเขาค่อนข้างเก๋แล้วอยู่ทรงไม่มียืดไม่มีย้วยไม่มียุบอย่างแน่นอนนะคะ หิ้วสวยนะคะ ถ้าไม่ใส่สายสะพายเราหิ้วอย่างนี้ก็น่ารักนะคะสะพายสวยนะคะ แล้วก็เอาใช้งานเป็นเป้นะคะ ดูความสวยสีน้ำเงินค่ะ ไล่ตั้งแต่ขอบมุมอารมณ์อะไรอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ จุดเล็กๆ น้อยๆ ความสวยงดงามความละเอียดของเนื้องาน สวยตาแตกเลยค่ะอุ้ยเม็ดไข่มงเม็ดไข่มุกสวยแวววาวมาก และนี่ก็คือหนังที่แข็งแรงทนทานที่สุดในโลก งานที่ทำยากที่สุดในโลกพี่ๆมันน่ามีไว้ในครอบครองที่สุดในโลกด้วยเหมือนกัน ต่อไปสีสุดท้ายค่ะสีดำพี่ๆกว่าจะได้แต่ละล็อตแต่ละสีมันใช้เวลานานมากเลยนะปลากระเบนอะกว่าจะผลิตเสร็จกว่าจะอะไรนะยาวนานจริงๆนะ แต่ละรอบเป็นปีเลยนะ กว่าจะออกงานแต่ละล็อตแต่ละล็อตแต่ละชุดอะแล้วราคา 1,990 บาทมีที่ไหนไม่มีที่ไหนแล้ว อันนี้ก็คือแบบ ราคาถูกที่สุดแล้วค่ะ พี่ๆค่ะดูค่ะ เนี่ยแล้วลูกค้าน่ะชอบมากเลยนะ สีดำอะแล้วงานน้องเอ๋เป็นงานประดับเพชรใช่ไหมมันจะมีความวิบวับวิบวับแล้วสีดำเราประดับเพชรน้ำเงินน่ะพี่ๆลองคิดดูดีสวยทรงพลัง สวยปังอลังการขนาดไหนของจริงแวววาวมากเลย ลูกค้ายังบอกเลยนะว่าในกล้องอะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สวยในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ของจริงคือสวยมาก ลูกค้าพูดอย่างนี้เลย ลูกค้าพูดอย่างนี้กันหลายคนเลย พี่ๆขาชอบสีไหนทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะ 1,990 บาทส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ของแถมเป็นซองจดหมายหนังงูนะ สวยหรูมากนะคะซองจดหมายหนังงูต้นทุนในการผลิตสูงมากนะคะ ค่าฟอกค่าเคมีนะ พี่ๆขาค่าวัตถุดิบค่าแรงแล้วก็ค่าซับในค่าอะไร ต้นทุนในใบหนึ่ง300-400ขั้นต่ำเอาจริงอันนี้ต้นทุนนะ ของแถมเนี่ยต้นทุนไม่ใช่ถูกๆเลย ก็จัดให้กับพี่ๆนะคะ ทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบน้อยเราก็แถมให้หมดเลยนะคะ ชอบใบไหนทักมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ